ตู้แล้วเฮ็ดหยังน่ะ ตุ้มๆ น่ะ อุ้ย <laughs> สบายดี สวัสดีเด้อ ป้าลุง เอฟซีทุกๆ ท่าน ตื่นนอนใหม่บ่นี่ฮะ ตื่นนอนใหม่หลานกะ พ่อตู้ตีข้าวปลูก โอ้ ลูกละ พ่อตู้แล้วตีข้าวปลูก ไปเบิ่งไป ย่างไปเบิ่งไป โห โห ฮึบ ฮึบ ตุ้ย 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 หือ ไก่เตี้ย ไก่เตี้ยหลานน่ะ แม่นบ่ ไก่เตี้ยหลานน่ะ โห โห เตี้ย ไก่เตี้ย เออ ไก่เตี้ย ไก่เตี้ย เตี้ย พ่อตู้อ่ะ พ่อตู้
เอาไว้นะ ย่างหัว พัดเอากระปุก
เอากระโหลงมาพัดไป แซด แซด แซดกระโหลงพ่อบุญนะ บ่ กระโหลง กระโหลงพ่อบุญซื้อมาอยู่ซ้าย แม่ตู้เอามาพัดแล้ว
หลังตู้น้ำพู ตู้ไปย่างงัวอีกก้อน ยังบ่จุบ ยังสองโต
<laughs>
อีเฮ ว่าเท่าไหร่ล่ะ ที่ 2,000 บ่นาง
เท่าไหร่จ้ะ
เอ้า กล่องละ 2,000 เลย
กล่องละ 2,000 มีจักกล่อง
เลขอันของตัวชัดเนาะ
แมว แมวมีสองแมว
สองแมวก็มาเอาแมวเดียว
เนาะวะ บาด เลขจะออกหยัง บอกแม่จ้อยนะกว่า
พัฒนาที่อยู่วานนี่นะนางเนาะ ตามที่ชูนนั่นน่ะ
ฮะ
มา มา มาเลย มา
พ่อตู้เฮ็ดหยังนี่บ่ ถามแล้วติ ถามแล้วลูก ตู้เฮ็ดหยังนี่เหรอ
มา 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 ตบมือกันมา เอานี่ตบมือกัน ใส่ ใส่ เออ
เออ มันกระดาษ
เอาเสียมไปเนี่ย เจ้าไอ้ป๊อก
โห ไอ้วิวเล่าไปต่อยมักชีดาพุ่นน่ะ ย่างย่างอยู่พุ่นน่ะ
<laughs>
ຕູ້ເຫັນຫຍັງລູກ ຕູ້ເຫັນຫຍັງນະ?
ຂໍມັນນ້ຳໄອ້ແດງຢູ່.
ໂອ້ຍ ລາວເກັບແມ່ນດິນບຸນຈົງເຮືອແລ້ວວະ.
ແຕ່ວ່າຜົວລາວດີເດ້ ເຮືອເນາະ. ມັນມີຂອງໃຊ້
ເກີບແມ່ຕູ້ແລ້ວລູກ ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ ບໍ່ຖືລູກ ບໍ່ຖື ບໍ່ເອົາຂຶ້นມາ ຜູ້ນຳ ມຶງແນ່ ມຶງແນ່ ໄປໄລ່ໄກ່ໄອ້ຕູ້ເລີຍ ໄປ ໄປໄລ່ໄກ່ໄອ້ຕູ້ແນ່ ຜູ້ໃກ້ໃກ້ ຜູ້ນຳ ໄປໄລ່ໄກ່ຕູ້ໄປ ໄປ ໄປໄລ່ໃຫ້ແລ້ວແນ່ ໄປ ຜູ້ ຜູ້ ຫື ເປັນຫຍັງ? ບາຍບາຍ. ໂອ້ຍ ເຈົ້າຊິຂໍເສຍງໄດ້ ເຈົ້າຢາກໄດ້ກໍເອົາໂລດແຫຼະ. ຂໍກັນຕານເອົາວ່າ ຢາກໄດ້ກໍເອົາໂລດວ່າ. ເຮີລູກ ເຮີ ເຮີ ເຮີ. ນະ ຕູ້ຖາວຫ້ອງອະ.
ແຕ່ນີ້ໄປຫາຕົກແມ່ງຈັກຊິໄດ້ໃຊ້ຫຼືບໍ່.
<laughs> ທັກມື້ນີ້ບໍ່ພໍມື້ຕິ ທັກບໍ່ພໍມື້ ສຳເຮັດໄວຫະ.
ວ່າບໍ່ເຂົາວ່າແມ່ນຄົນລາວຢູ່ ເອົາບັດມາແຕ່ໜ້າບ້ານຕອນ ລາວຈົນມາຈ້າງແລງ ທັກໃຫ້ບໍ່ທັກ ບໍ່ທັກເທື່ອ ບໍ່ສົ່ງປານໃດດອກ ດຽວສົ່ງຊິໄດ້ປັດນີ້.
ຫ້ອງໄອ້ບິວ ຫ້ອງໄອ້ບິວໄປ ໄອ້ບິວ ໝາກສີດາມາໃຫ້ນ້ອງແດ່ ສະໄປ.
ເພິ່ນຈະໄປສອງເຈົ້າ.
<laughs> ເປັດນ້ອຍບໍ່? ແອບ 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 ເກີບໄອ້ບິວເລີຍລູກນະ ເກີບໄອ້ບິວຕາ ເກີບໄອ້ບິວຕາ ເອີຍບິວ.
ໃຊ່ອີແມ່ລາວໄປໃສນະເຮົາ?
ເອີຍບິວຕາ ເວົ້າຢູ່.
ເຮົາຊິອ່ານໃຫ້ຟັງເດີ ວ່າເລກມັນຖືກບໍ່ເດີ 00 02 06 ປ່ອງ 5000 11 51 91 ປ່ອງ 5000 19 59 99 ປ່ອງ 5 ມັນກໍໄດ້ໄປຕາມເລກເນາະ ຍັງອີກເລກໜຶ່ງ.
ເວົ້າໄດ້ໄງ ຍັງເລກ
ຍັງເລກເກັບບໍ່?
ເລກຂີ້ເຂັບ 00 ໄດ້ລະ
ໄດ້ແລ້ວ.
020 ໄດ້.
ມຶງວ່າ 02 ວ່າ 20
ເລກເສືອຍັງບໍ່ໄດ້ 06 06.
20 ໄດ້ແລ້ວຄ່ະ.
20
ເລກຂີ້ເຂັບກໍ 00 20 60.
ເອີ 00 20 60.
ໃຫ້ເຂົາຈົດໃຫ້ຖືກໄດ໋.
ຖືກໄດ້
เลขแมงขะเบือ แล้วก็เลขขี้เข็บ เลขเสือ แล้วก็เลขหมา เกิบบิวน่ะ เอื้อยมาเลยนะ เอื้อยมาเลยนะ ฮะ หัวประตูห้องเนี่ยแม่ว่ะ แม่ ใช่บิวหมากสีดานะ ไม่ได้ มาเลย ทำไมไม่เอา
ไม่เอาเถอะ
แม่เอื้อย เอื้อย ระวังตกนะเอื้อยจ๋าจ้ะ
แม่ ถ้าจะอ่านเลขให้ฟังเด้อว่ามันครบบ่ อันที่เลขเด้อ
ที่เลขว่าทะกูนั่นล่ะ ว่าสองเลข
ของอันนี้ ของอันนี้
ของจ่อยบ่ได้
0 0 00 20 60 เลขหยังจะว่า
ได้นางเลย
ยังเอาสิ
ซื้อแล้วหน้ามึงอีแม่เลือกปลาได้
โอ้ย เฮานี่ เฮาพันบ่ได้ลูกสองคน
พันแล้วเลือกปลาตัวคือบ่เอา แต่กันพันแต่คืนวานนี่กัน
คืนวานนี่เต็งกับพันแต่คืนวานนี่กัน
กันบอกกันบ่เอา
แม่โอ
พา
พันว่าเรา
เพิ่มเด็กกบนำแน่พา
หานั่นยังนั่นเลย
เออ หาคือกันเด้อ
ปวดสบายยิ่งเหรอ ว่าหายปวดดำ
ตอนนั้นพันว่าอีแม่
แม่ได้กบเลยได้แม่
ได้ครึ่ง
ได้กบนะ
ฮะ 24 24 64
พันว่าอีแม่คั่วกบโตบักใหญ่หนึ่ง
เอา เอาแต่นั้น
ตอนนั้น <laughs> ก็อีวิวอะ อีวิวก็ขายกบ
เอา 24 64 บ่สำนีบ่แม่
เออ
เออ เออ สองฟอง
อย่าจับมันลูกอะ
ประตูนะ
มันบอกแล้วนี่ นี่
เออ มาบ่ เลขมาบ่
แม่ตู้ชื่อแล้ว แม่ตู้เอาเลขหมา เลขหมาอยู่
หมา แม่นบ่เลขหมา เออ เลขหมา ไม่ใช่ออกกล้องได้ หาเอ็ดบ่ เลขไทยพี่น้องออกมาเลย
นางเอ้ย ถ้ามึงใกล้มึงก็ไปว่าแม่มึงดูคุณน่ะ
เราอยู่บ่ล่ะ
อ้าว เราเคยมัดเขาอยู่นะ
เอามา มา ตีเอาเด้อเจ้าไอ้บัว
เลือกบ่ บ่เลือกก็อย่าไปยังเลย
อ้าว มันก็เลือกแล้ว บ่อยากเลือกเอา บ่เลือก กูเลือกที่นี่ก็ได้
มีผลบ่
ข้าวแดงได้ชิพวงได้นะ
ข้าวแดงบ่ผลนะ
เออ ข้าวแดง
ไป ไป ไปเบิ่งแม่ตู้เฮ็ดไป เบิ่งว่าแม่ตู้สิผัดข้าวอะไรน่ะ แซ่บ
เอาป้องกันอยู่
แม่มาหาถุงยาง
ที่หนาจังเลือกเอาเนาะ
ถุงยางใช้ล่ะ บ่มีใช่ปะจักนางบ่
มารถ มาหารถ
อ้าว เดี๋ยวที่ใดเดี๋ยวสิ บ่มีได้ถุงยางล่ะเอ้ย
อ๋อ ถุงหูก็บ่มีติ
ถุงหูนะมันบ่มีได้ เบิ่งกูเบิ่งเนาะ
ถุงยางเนี่ยนะ
ถุงยางใส่
จึง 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 จึง
มันบ่มีน้ำจิ้มมันก็
เอ้า
น้ำจิ้มยัง
น้ำกวดแล้วให้เราบ่กวดแล้ว
มึงก็ไปว่าอมลาวมึงก็
ฮึบ
เฒ่านั่นบ่ครับ ป้าตาลว่านะ
ได้สอบหนึ่งก็ได้ติ
เอานำเพิ่น เออ เอาอยู่
<laughs>
เพิ่นบอกมันอยู่คนเฒ่า นี่มันคัก เอาไปแล้วเก่ามันบ่ได้ได้นะ เปลี่ยนแล้ว 3 ปีเปลี่ยนโลดหากมัน
ตู้เลยค่ะ ฮะ
วาสนาแม่ตู้
ช่วยแม่ตู้เลยค่ะ
ช่วยบ่ลูกบ่ เฮ็ดบ่ล่ะบ่ เฮ็ด
เฮ็ดนี่คือพ่อบุญเฮ็ดอยู่ เฮ็ดอะไร
เฮ็ด
เฮ็ดไปเบี้ยว เอ้
ว ลูก เฮ็ดนะ ไอ้หล่าเฮ็ดนะ เฮ็ดบ่เป็นจ้ะ เออ วิวตานะ เออ มีตู้น้อยนะ ตู้น้อย
ลุกขึ้นเนอะ
ลุกขึ้นลูกหล่ะ เออ
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
พัดแซดแซด พัดแซดแซด
อีหมูกระทะเอาชื่อเด็กงู เด็กงูออกสิตา ตาตีเยอะฮะ
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
ตาตีไปหาหลาย
เอามาพี่ลูก มาพี่ มาไว้ เฮ้อ บ่อยากออก เฮ็ดได้ซะ เฮ้อ บาดนี่ มาพี่ลูก มาพี่ <coughs> ไปแล้ว บ๊ายบายตู้น้อยนะ มาพี่
ที่เขาก็ตาแล้วเนาะ บ่ได้หาเนาะ มาพี่ มา มา ให้บ่าวหอมมา
ให้บ่าวอุ้มแน่
ตัวไหนบ่าวไปเฮ็ดเวียกได้ว่าโอ้ย ให้บ่าวไปเฮ็ดเวียกได้นี่ หอมเด้ หอมเด้ หาสบายดีปะดุง ปะดุงค่ะ
บอกให้บอกเลขแม่จ้อยก็บ่บอก
ตบมือแปะๆ อยู่ฮะ ไผ ไผ
เออ มีแต่ฮือกับฮือบ่รู้ว่า
ให้ตบมือนะ ให้แม่จ้อยบอกนะ ตบมือแปะๆ นะ
แปะ แปะ แปะ
ให้เบิ่งแน่
เอื้อยนี่ มาเอื้อยนี่ ไปวิวจ้ะ
นี่ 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 เอาตัวนี้ตัวนี้ กินบ่น้ำเบิ่ง บ่าวให้กิน
แต่บุญเอาได้กระด้งมาให้แม่เฒ่าแล้วพัดข้าวปลูก พัดคือเก่าเนาะแม่เนาะ เพิ่นว่าเบิด เบิดได้เพิ่นว่าเบิดยกเลย
มันสิเบิดได้ พัดข้าวปลูกด้วยแม่เว้าอยู่ ซื้อมาเด้อลูกเด้อ เว้าอยู่มันมีเด้อว่ะ
ข้าวปลูกนะพัดคือเก่าพี่น้อง
พัดคือเก่าเนี่ย
ถ้าว่าเฮาบ่ตีแบบนี้นะ เอาข้าวปลูกปั้นนะ มันแข็ง เพิ่นว่า
แข็ง พัด
บอกว่า
พัดแต่โตได้เด็กหน่อยแล้ว
เจ้าสิเอาสักครั้งแหละ เกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะ แล้วก็มาตีเอาของเราพร้อม
เอาทองดังก็พอแล้วตาเนี่ย
เชอะ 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 เชอะ
หว่านปลาเลยได้หล่ะเอ้ย กูบ่ได้นั่นได้ หว่านปลาเลยแล้วกูไปสิลกเรียกได้นี่
อ้าว เจ้าบ่ได้เห็นบ่น่ะ ไฮ่น่ะ งามซ้ำ
ที่ว่าเรามันคือได้อยู่ว่าปลาเลย เอามางามเอียวเอา
เขาว่าคนขี้คร้าน ซุมเฮาเฮ็ดนา
อันยังงามก็บ่ได้แม่นได้อีนี่น่ะ
ดึงออกโลดเจ้า
เออ ไม่ใช่ดอกนางเลย
เบิ่งให้เราแล้วผ้าหมอแล้วนะผ้า
เออ ยันไฟ ยันน้ำแห้งเนาะ เอ้า ลูกชิ้นแล้วยังบ่ได้เอาออกเบิด
ข้าวอีเตี้ยบ่นี่นะ
ข้าวอีเตี้ย
ข้าวอีเตี้ยขาวดิ
เตี้ยขาว
จะได้เห็นแม่ตู้ว่าเกี่ยวสบายว่ะ
เปลี่ยนข้าวแดง
ฮะ
เปลี่ยนข้าวแดงเหรอ เอ้า เปลี่ยนข้าวแดงออกยังบ่ออก เขาเรียกข้าวบ่ออกเนาะ โอ้ย ได้ว่าเลือกข้าว
นั่นแหละกะปู เลือกไอ้นั่นแหละ เลือกกะปู อันตอกเหล้าน่ะก็ออกแน่ มันสิเป็นหลอกเหล้า
ได้ว่าอยากได้งามติ
เออ ได้ว่าอยากได้งาม แต่มันออกเหล้านะ
อยากได้ข้าวปลูกงามเนาะ
แม่ตู้เอาข้าวแดงๆ นั่นกับสองสอบพุ่นจักบ่แม่ ข้าวอันเฮาเกี่ยวรุ่นก่อนน่ะ เอาไปใส่นาแซงแม่เอ้ย งาม ข้าวพันธุ์สูงนะ
สีรวมกันเลย
ทั้งเบิดทั้งมวลก็ไล่ 70 ประมาณ 70 สอบนี่แหละ
เท่านั้นแหละ 70 ดอกบอกกันในนั่งหลาเลย
เออ ได้ 70 ยังบ่ทันเอาเบิดนะฮะ ยังเข้ากลางอีก 76 ได้ 76 สอบ แม่นแน่นอน แต่แถวอันแม่ตู้ตีกันก็มีเนาะ
แม่นบ่ 67 หรือเปล่า
67 แม่ตู้เราไล่รวมทั้งอันเราเกี่ยวก่อนเด้ เราตีเอาขึ้นเด้าน้ำเด้
ก็สิฮอดอยู่ดอก ประมาณ 70 ปลาย
นะวะ ของวาสนายังเหลือจักสอบเด้อ เฮ้ย ยังเหลือหลายแล้วละวะเนาะ
หลายแล้ว
ยังเหลือหลายได้ สามคนผู้มาอยู่แล้วบ่ สามพูดบ่ มืดแท้ อันนี้ก็จักอ่อนจักแข็งติ นี่ก็ได้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอ๊ะ
ใส่ลูก ใส่ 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 อีหล่าให้นะ
เมื่อยย่างไงวะ
อีหล่ายันเป็ดนะลูกบ่ ใส่ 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 อีหล่ายันเป็ด
แม่ตู้ปล่อยเป็ดเอาพุ่นน่ะ
ปล่อยเป็ดแล้ว แล้วขังแล้ว
ยังบ่ไข่อยู่เนาะ
ปล่อยเป็ดแล้ว ยังบ่ไข่
เป็ดยังบ่ไข่อยู่ วาสนาก็อาบน้ำเรียบร้อยพี่น้องเนาะ
อันน้อง อ่ะยืน บนยืนได้ดูว่าจะยืนได้ มันมีได้ดูเว้ยน่ะ นี่ นี่ นี่
มุดดินดินเนาะ
นี่มุดดินดินนี่ เห็นบ่นี่ตาน้อยเจ้าเห็นบ่
โอ้ เป็ดออกมาหากิน กินข้าวแล้วพุ่นน่ะ หาสวบบ้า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 บเลย ไปไล่ไป ไปไล่ไป ป้าเพิ่นย่างโลดแม่บ่ล้มหรอก
ล้มหรอกแม่ ย่านมันครบ มันยืนได้ว่า ไม่ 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 มันยืนนี่ เออ นี่น่ะ เงินทางมันน่ะ
หาไปเบิ่งไหม เบิ่งไป มานี่ไป
ไปดูไป เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ นางเด้อ
ว้า พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เป็ดไปตู้ ไปเบิ่งไป ไป ไปไล่ไป ฮ่า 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 มันดีใจพ่อน ฮ่า ฮ่า วู้ มันดีใจพุ่นน่ะ เห็นว่ามันดีใจนะ ฮึบ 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 มันดีใจเด้ ไปตู้ปล่อย ตู้ปล่อยมันน่ะ เสะเบิ่ง เห็นบ่ลูก เห็นบ่ เห็นบ่ ใช่เป็ดเด้ โอ้ เป็ดกับกาบบ่นี่นะ แม่นบ่กับกาบนะ <coughs> มีตู้ปล่อยแล้ว ออกมาหากินข้าวแล้ว ประตูตีข้าวปลูกกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ แล้วเป็นที่เรียบร้อย เฮ็ดได้ เฮ็ดได้บัดนี้
เอาใส่งานตัวไหน
ผู้ทั้งไก่ทั้งเป็ดผู้พี่น้องเนาะ
ว่าไก่ตับตัวไหน ตับของยางไปให้ติดที่อูบ่นะ เคยขี่บ่อูนะ เคยขี่บ่ ฮะ
เอาเงินให้หลานกัน หลักกูนั่งกัน
ເລກນົກຍູງ ສາວເຢັນຖືກ 2000.
ກະດີເລີຍ.
ວ່າ ລາວຝັນເຫັນແມ່ຍິງມັນຕ້ອງ 44 ແລ້ວວ່າ.
ລະວັງມັນສວດ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ເອີ້ນເປັດ ເອີ້ນຢູ່ ເອີ້ນເປັດຢູ່. ຍ່າງມາ ຍ່າງມາ ໃຫ້ມັນບິດບົນດິນນະ.
ເອີ້ນເປັດຢູ່.
ເປະ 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 ເປະ.
ເອີ
ຮ້ອງໃຫ້ໄດ້ ຮ້ອງໃຫ້ໄດ້.
ເອີ້ນເປັດ ເປັດຢູ່ນະ. ຈັກຊິໄປຫຍັງ ບ່ອນບໍ່ພຽງຍັງຈະໄປ.
ຮ້ອງນຳເປັດແດ່ນະ.
ຮ້ອງນະແມ່.
ປີບ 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 ປີບ.
ເຊຍດ ເຊຍດຢູ່ນະ.
ປີບ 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 ປີບ.
ເຕະກັນໄປນະ ມຶງກໍຫາ.
ຫາ ມຶງແອ ມັນດີໃຈ ມັນໄດ້ບິນແລ້ວນະ. ພຸ້ນນະ ຜູ້ມັນຕີກັນກັບໄກ່ພຸ້ນນະ. ໂອ້ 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 ມານະແມ່ ຍາມານະແມ່ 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 ຍາມານະແມ່.
ເຫັນບໍ່?
ໂອ້ ໂອ້ ໄກ່ ໄກ່ ໄກ່ເສີ ໄກ່ໂຕໜຶ່ງ ເປັດສອງໂຕ. ແໜ້ນ ນັ້ນ ໄກ່ ນັ້ນ ນັ້ນ ນັ້ນ. ຮຶບ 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 ມັນດີໃຈໄດ້ອອກ. ຮຶບ ເຫັນບໍ່ວາສະນາ? ອູ້ ຕາຍຄົນຫຼໍ່ແລ້ວບາດນີ້ໄກ່. ເອັດ
ໝູ່ເຈົ້າຂອງນີ້.
ເອົ້າ ແມ່ນ.
ໄປທາງໃດນະ? ເອີ ໄປແລ້ວ.
ເອີ ລູກ.
ເອີ ໄປແຕ່ບ່ອນລົ້ມມາແລ້ວ.
ໂຕຮັກຢາກໄປ ໂອ້ຍ ລູກເອີຍ ຜູ້ມັນໄປແລ້ວ ຜູ້ ຜູ້ນະມັນດີໃຈໄດ້ອອກ ຜູ້ ໄປອ້ອມມາເດີອີ່ພໍ່ ໄປອ້ອມມາເດີ. ໄປ ໄປອ້ອມເປັດມາກິນນ້ຳແມ່ລູກໄປ. ເຮັດແກ້ງໄຫ້ກໍເປັນອັນນີ້ ໂອ້ຍ ອາຍເອື້ອຍໜ້າແດ່ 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 ເຮັດແກ້ງໄຫ້ນະ. ໂອ້ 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 ຫຼຸດຄຸບເອື້ອຍແລ້ວວ່າຊະ ໃຜຊິເຮັດເອື້ອຍແຮງແທ້. ລັກກັນ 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 ລັກ ລັກເອື້ອຍໜ້າ ລັກເອື້ອຍໜ້າ. ເອີ ຫອມເອື້ອຍ ຫອມເອື້ອຍໜ້າດູ ຈຸບເອື້ອຍໜ້າດູ ຈຸບ ຈຸບດູ. ນີ້ ໂອນຕຸມບໍ່ເນຍ ໂຕ ໂອນຊາຕົກຕຸມ. ຄັກບໍ່ລູກ ຄັກບໍ່? ສ່ຳກັນແລ້ວກັບເອື້ອຍນີ້ ບໍ່? ອານຊາຕົກຕຸມ.
อ่ะ ลุกโลด ลุกโลด ลุก ลุกโลด ลุก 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 เออ ลุกมา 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 อย่าไปทางนั้นนะ มันโคลงโคงเคงนะ ไป โอเคซะเนาะพี่น้อง แล้วป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย เข้ามารับชมเนาะ โดยที่บ่กดข้ามโฆษณา คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี ผู้เพิ่นไล่ไก่พี่น้อง เพิ่นก็ม่วนของเพิ่นแหละ